เอาละครับท่านผู้ชมครับไปดูกันอีกเรื่องครับกับนาทีชีวิตเลยกับกู้ภัยฮุก 31 โคราชนะครับได้มีการลุยไปช่วยชาวฮ่องกงนะครับที่พิการขานะครับประสบนะครับภัยนะครับน้ำท่วมเนี่ยในเขตอำเภอเมือง เชียงรายนะครับขณะที่ติดอยู่ในบ้านนะครับในช่วงตี 3ที่ผ่านมาครับเอาไปดูกับเหตุการณ์นี้ครับวันนี้นะครับทางด้านผู้สื่อข่าวของเราได้รายงานว่าจากมูลนิธินะครับธรรมะ พุทธธรรมะนะครับ31นะครับนครราชสีมาเนี่ยพร้อมด้วยชุดปฏิบัติการเฉพาะกิจนะครับกู้ภัยทางน้ำฮุก 31 โคราชเนี่ยได้นำกำลังพลและก็อุปกรณ์กู้ภัยทางน้ำเข้าทำการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในเขตเทศบาลนครเชียงรายจังหวัดเชียงรายนะครับเมื่อเวลาประมาณสัก 3:10 น.ที่ผ่านมาโดยจุดที่ลุยไปเนี่ยนะครับลุยไปเข้าไปทำการช่วยเหลือเนี่ยซึ่งเป็นบ้านพักนะครับของชาวต่างชาติซึ่งตั้งอยู่ในชุมชนเขตเทศบาลนครเชียงรายได้รับรายงานและได้รับแจ้งอย่างนี้ครับว่ามีสองสามีภรรยาชาวฮ่องกงเนี่ยภรรยาเนี่ยขาก็พิการนะครับเคลื่อนไหวก็ลำบากไม่สามารถที่จะเดินฝ่ากระแสน้ำออกมาภายนอกได้นะครับทางด้านกู้ภัยจึงได้มีการจัดเตรียมพร้อมกับทีมนะครับแล้วก็พร้อมด้วยเรือท้องแบนเข้าไปทำการช่วยเหลือเป็นการเร่งด่วนนะครับเพราะว่าบ้านพักดังกล่าวเนี่ยเป็นบ้านชั้นเดียวด้วยแล้วก็น้ำเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องกระแสน้ำเนี่ยนะครับต้องบอกว่าหลากเข้ามาอย่างรุนแรงแล้วก็ทำให้อุปกรณ์เนี่ยนะครับต่างๆในการที่จะเข้าไปช่วยเหลือกู้ ช่วยเหลือเนี่ยนะครับเป็นไปด้วยความยากลำบากนะครับทีมเฉพาะกิจนะครับกู้ภัยทางน้ำของฮุก 31 โคราชเนี่ยจึงได้เดินทางนะครับใช้ไฟส่องสว่างนะครับผ่าเข้าไปในความมืดและก็กระแสน้ำเข้าไปอย่างช้าๆจนกระทั่งไปเจอซอยของบ้านนะครับที่เป็นผู้ประสบภัยนะครับซึ่งเป็นผู้ชายเนี่ยชาวฮ่องกงที่เป็นสามีเนี่ยพยายามที่จะฝ่ากระแสน้ำที่สูงระดับหน้าอกนะครับแต่ว่าบางจุดเนี่ยสูงถึงระดับคอเลยทีเดียวเพื่อที่ออกมาขอนำทางนะครับให้กับทีมกู้ภัยเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือภรรยาที่รออยู่ภายในบ้านพักนะครับขณะเดียวกันนะครับทางด้านกู้ภัยเนี่ยต้องบอกว่าอย่างนี้ครับว่าแหมไม่ใช่ว่าพอรับแจ้งแล้วจะไปแบบดุมๆไปเลยมันไม่ได้ต้องใช้ระยะเวลานะครับในการลากในการดึงเรือท้องแบนนะครับลุยกระแสน้ำเข้าไปนะครับแล้วก็ทำการเข้าไปอพยพช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยด้วยเหมือนกันนะครับเมื่อไปถึงบ้านดังกล่าวนะครับซึ่งเป็นบ้านพักของผู้ประสบภัยก็พบว่ามีมวลน้ำเนี่ยนะครับทะลักเข้าไปท่วมจนกระทั่งเต็มพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นภายในบ้านภายนอกของบ้านเองนะครับแล้วก็ข้าวของจำนวนมากเนี่ยต้องบอกว่ามา ปล่อยให้มันจมน้ำเสียหายนะครับ กู้ภัยก็รีบทำการช่วยเหลือภรรยาชาวฮ่องกงเนี่ยนะครับพอได้ตัวได้เท่านั้นแหละครับแม่ภรรยาชาวฮ่องกงถึงกับยิ้มอย่างดีใจเลย เมื่อเห็นกู้ภัยนั่นเองเข้ามาช่วยนะครับ ทางด้านกู้ภัยก็รีบอพยพสองสามีภรรยาเนี่ยชาวฮ่องกงเนี่ยขึ้นเรือท้องแบนแล้วก็พาออกมาได้อย่างปลอดภัยนะครับ ซึ่งทางด้านนายพิสิทธิ์เนี่ยผู้อำนวยการศูนย์นะครับกู้ภัยมูลนิธิฮุก 31 นครราชสีมาครับได้รายงานเพิ่มเติมว่าอย่างนี้ครับว่าสถานการณ์นะครับในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายเนี่ยระดับน้ำยังมีการท่วมสูงอยู่ หลังจากที่มีฝนตกหนักติดต่อกันมาหลายวัน ก็ทำให้มีมวลน้ำเนี่ยก้อนใหญ่ไหลมาจากจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็มวลน้ำเนี่ยนะครับทะลักนะครับทยอยมาจากอีกทางหนึ่งก็คือจากแม่น้ำกกนั่นเองนะครับแม่พอลงมาในพื้นที่เทศบาลนครเมืองเชียงรายอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็กระแสน้ำก็ยังมีการเชี่ยวกราดด้วย แล้วก็บางจุดเนี่ยน้ำเนี่ยสูงเลยทีเดียวนะครับ ท่วมสูงเลย โดยเฉพาะในเขตเทศบาลนครเชียงรายนะครับ ในช่วงดึกเนี่ยระดับน้ำเนี่ยสูงเพิ่มขึ้นนะครับ อย่างรวดเร็วมีประชาชนจำนวนมากเนี่ยยังติดค้างอยู่ภายในบ้านพักนะครับ แล้วก็ไม่สามารถที่จะฝ่ากระแสน้ำที่มันสูงเนี่ยท่วมสูงไหลแม่แล้วก็มีความเชี่ยวกราดด้วยนะครับ ออกมานอกพื้นที่ได้นะครับ จึงขอความช่วยเหลือนะครับ ไปยังกู้ภัยในหลาย ๆ หน่วยงานนะครับให้เข้ามาช่วยเหลือด้วยนะครับ ซึ่งทางด้านมูลนิธิฮุก 31 นครราชสีมานะครับ ก็มีการระดมสรรพกำลัง และก็การสนับสนุนนะครับ จากกู้ภัยให้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างต่อเนื่องจนกว่านี่เขาพูดเลยว่าจนกว่าสถานการณ์เนี่ยมันจะดีขึ้นนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเราโอ้โหดูดีครับท่านผู้ชมครับ เวลาโอ้โหนี่ขนาดกู้ภัยนะ ผมว่าสูงอย่างน้อยก็100 กว่า 160 170เนี่ยนะครับ สูงถึงระดับเกือบคอเลยทีเดียว และกว่าจะเข้าไปช่วยนะครับสองสามีภรรยาชาวฮ่องกงได้เนี่ยก็ทุลักทุเลพอสมควร ระหว่างทางก็ต้องช่วยเหลือประชาชนชาวบ้านในละแวกข้างเคียงด้วย เพราะว่ามีผู้ประสบภัยน้ำท่วมเหมือนกัน ก็อยากจะออกจากที่พักนะครับ เหตุการณ์นี้ต้องขอขอบคุณนะครับ เจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจทหาร และก็หน่วยกู้ภัยทุก ๆ หน่วยที่ลงไปช่วยเหลือนะครับ ผู้ประสบภัยน้ำท่วมในครั้งนี้นะครับ ก็แม่ต้องขอบคุณและก็เห็นใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับ กับหน่วยกู้ภัยทุกๆหน่วยเลยครับ